แม่นบ่
แต่บอกว่า
นอนหลับตา
พูดเรื่องหมดนี่ล่ะ
จะไปฟังผู้ใหญ่เว้า
เรื่องหมดเลย
ตะกินบ่มีสาเด้อ
บ่มีแล้วเนาะ
เออ
บักน้องมาใส่เบ็ดเดี๋ยวเห็นอยู่พี่
โอ้แซ่บเลยล่ะ
ครับกูว่าเอาหลายๆไปลงอีกไป
ใช่จะฟัง
มองไงบัดมองไง
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับสายล่าสายแดกอีกคือเก่าครับพี่น้องวันนี้มาแบบหน้าดำๆแล้วมาจากเกาหลีสองมือหน้าแดดหน้าดำเมื่อแล้วครับผม วันนี้สิมาสั่ง ต่อ ไอ้เฮ็ดไอ้นี่ครับผมเฮ็ดไอ้ว่าเสียวไก่มาลงอีก200ตัวครับผมกำลังสิสร้างกำลังสิพัฒนาอีกทั้งเป็ดทั้งไก่ครับผมนี่ครับ กำลังสิเฮ็ดต่อครับเถิบต่อไปอีกครับเอาไก่มาเลี้ยงครับผม มาเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันนะพี่น้องนะครับเดี๋ยวคุณฟ้าชมบรรยากาศซะก่อนครับทุ่งไฮ่ท้องนาครับผมเนี่ยครับพี่น้อง บรรยากาศ อ้อมทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับผม ป่าอ้อยป่ายางหลายหนองสระ
แนวตัวนี้มันลุม
เพิ่นขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วครับ จักต้นนี่หลุม1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 12 12หลุม
เก้าสองเก้า
เก้าเหรอ ทางนี้สิเป็นป่ายางครับผม มาครับทีมงานครับทีมนอนทีมงานย่านเมีย เข้าไปแล้วว่าต้องย่านทีมงานย่านเมีย <laughs> เฮ้ยหวัดดีนะหวัดดีแฟนคลับเนี่ย โอ้จากหวัดดีนะ จะได้เข้าคลิปน้ำอยู่จากหวัดดีแฟนคลับเลยไหม นี่พ่อมันเฮ็ดหยังบูครับนี่พ่อเฮ็ดหยังอยู่ครับเขา โอ้ พ่อมันตัดไม้ไผ่เอาไม้ไผ่เฮ็ดคอกไก่พร้อมทั้งไม้นี่พ่อมันสิบ่พอนะครับผม <laughs> โอ้ยยังพ่อไม่ <laughs> นี่มากหลายลูกหลานลูกบ้านเต็มบ้านเต็มเมืองครับผม นี่นอกกินเฮาครับผมหน่อไม้ก็หาเอาอยู่นี่แหละครับทางเนี่ยครับต้มหน่อไม้ไว้ตอนเที่ยงแกงหน่อไม้กินนำกันเด้อครับพี่น้องเออ ลูกหลานสวัสดีครับเด้อ พูดนะ
แน่นอน
<laughs> พูดนะพูดนะ นี่ตาหลานเด้อนี่ลูกหลานหลายครับพูดนะสวัสดีครับไปเร็ว สวัสดีครับ กดไลค์ให้สายล่าสายแดกนำไปเด้อว่าตัว บอกซ่องซื้อซ่องเหงาไหม <laughs> ทางนี้เป็นแม่บ้านแม่ครัวครับผม มาบ่เฮ็ดงานเฮ็ดการนำหมู่ดอกวนกินอย่างเดียว ครับครับโอเคครับผมนี่ครับผม เป็นหนองสระ บ่รู้มีป่าบ่ลงเล่นเบิ่งป่าพี่ คนก็ดนตรี มันสิแกงหน่อไม้ใส่เห็ด บ่หายหน้าหรอกใช่อันนี้พอแล้ว
เออ
ย่านได้เขาคลิปไว้เถอะเว้ย
หนาวหลัง
โอ้ย
สภาพกูแน่สภาพ
<laughs> ไฮชนะพี่น้องเอ้ยทางนี้เป็นป่ายางรถพุ่นเนาะ
ปีแม่เป็นตระกูลนอนเปรตใช่ไหม
นี่ลุงเพิ่นกำลัง เฮ็ดแนวกินอยู่ครับผม นี่สิแกงหน่อไม้ให้กินครับผม นี่ตามอีสานบ้านเฮาพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาจังซี่ครับกินง่ายๆอยู่กินง่ายๆครับผมบ่ได้กินยากจักเม็ดครับผม ม่วนครับอยู่ไฮ่อยู่นาไปอยู่เกาหลีหลายปีไปอยู่นี่โอ้ยสำบายกว่าเกาหลีครับผม แนวไหนก็บ่ได้ซื้อ เกาหลีมันแต่แนวซื้อครับพี่น้องเอ้ย ป่ายางกันใหญ่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดครับผม เดี๋ยวที่แต่ว่าเกาหลีมันเย็นอยู่เมืองไทยมันร้อนเท่านั้นแหละครับผมแต่ว่าธรรมชาติมันก็ดีต่างกันครับ ป่ายางครับพี่น้อง โอ้ป่ายาง มุมดีบรรยากาศสุดยอดครับผม บรรยากาศ อยู่กับพี่น้อง ลูกๆหลานๆครับพี่น้อง สิแหละครับมีความสุขหลายครับนี่ เฮาออกเฮาไปไกลนะครับผม ไปหาเงินอยู่ไกลต่างแดนกลับมาพ้อหน้าพ้อตากันจังซี่ก็สุดยอดแล้วครับผม หมดคำบ่มีคำสิอธิบายครับผมสุดยอดเลยครับเดี๋ยวเฮาก็สิเริ่มกินข้าวแล้วมันก็สิเริ่มต้นเฮ็ดไอ้ คอกไก่นะครับเฮ็ดคอกไก่แล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งพร้อมครับว่ามันแล้วมันสิใหญ่มันอลังการส่ำใดครับสิเอามาลงต่อสิขยายไปอีกให้ใหญ่ครับผม อย่าลืมครับผู้ใดสนใจลูกเป็ดนะครับตัวละ35 บาทถ้าไปส่งเองตัวละ37ครับผม ถ้าให้จังหวัดนี่บ่เอาค่าส่งครับผมแต่ว่านอกจังหวัดสิเอาค่าส่งครับผมไปครับรอติดตามนะครับผม พี่น้องเบิ่งเนาะครับผม แกงหน่อไม้ครับผมอีสานแบบอีสานบ้านๆครับพี่น้อง หากินได้แต่แถวบ้านเฮานะครับผม สุดยอดยำใส่น้ำยะนางเขียวโอ้ยกินอยู่ป่าอีแซ่บเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยครับเดี๋ยวรอจะข้าวนะพี่น้องเด้อ มาลุ้นนำกัน ไปเบิ่งทีมงานครับผม ยังมาเฮ็ดอยู่ ทีมงาน อ๋อเพิ่นกำลังวัดความหลุมอยู่ครับว่ามันได้บ่ได้วัด ระดับน้ำ วัดระดับน้ำ บ่น้อยนะครับนี่ใหญ่เติบ เอาให้มันมาตรฐานไปเลยครับผม นี่เฮ็ดดู มาตรฐาน นะครับพี่น้อง อ้ายกำลังลงสระ ใส่ปลาซิวอยู่ครับผมเอาปลาซิวมาก่อยใส่ไข่ใส่มดแดง คั่นใส่มดแดงครับมดแดงน้ำมันนี่ล่ะ นะครับ <laughs> ใส่ตัวมันละ น้องสาครับผม เขาได้ปลดอยู่ปลดเอาปลดเอาอยู่พี่น้อง ก้อยปลาซิว แซ่บ กินข้าวใบตอนบ่ายๆเที่ยงนำกันนะพี่น้อง อันนี้กำลังขึ้นโค้งครับ ได้แล้วเก้าเสา กำลังค้ำไอ้เครื่องหนึ่งเด้อพี่น้อง ครับพี่น้อง ไอ้เราไปลงไปยามมาได้ส่ำนี้ครับ บ่ได้หลายปานใด
กำลังอยู่พุ่น
ใส่ไว้อยู่พุ่น เราจะลงไปยามอีกครับผม ก้อยปลาซิว ก้อยเป็นโตจังซี่ครับ เดี๋ยวไปคั่นเกลือแล้วก็สิไปเอามดแดงใส่ ก้อยปลาซิวครับผม ก้อยปลาซิว แกงหน่อไม้ ตำบักหุ่ง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยง อันก็ขึ้นโครงไว้แล้วครับ แต่ว่ายังบ่ได้นี่อยู่ครับ ขึ้นแค่โครงไว้ซื่อ
จุ๋มคือวงกลางอะจุ๋ม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ตำบักหุ่งกำลัง
ปลา หั่นปลา
หั่นปลา
กินข้าวแล้ว ข้าวเต็มกล่อง
แกงหน่อไม้ครับผม
กล่องบักใหญ่นี่ ตกใส่กันนะพุ่น
อันนี้ยังนั่น
ฮะ
บ่ ซื้อไปทางใต้
นึ่งไก่
ยายนึ่งไก่
เอายังเกาะ
พุ่นน่ะ ถาดบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เรามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บัดเด้อ
ค้างไว้แล้ว มันส่วนแป้นมันดับ
เอามันก็ดอก รสจัดอยู่ดอก มันงาม
มึงไปย่านเลยด่วน
รสจัดดีอยู่
ว่ามันแลมเลย
มึงผู้น้อยกว่ากูหมู่ไป
นั่นน่ะ วิสกี้ว่ะ วิสกี้เราเด้อ ระวังแก่ข้าวว่าซั่น
มันอะไรกินหมดดอกที่นี่ก็ได้ พอแล้วครับ พอดี
โอ้ย แซ่บเลย
ผมลำดีนะ
อันไหน ปลาปะ ข่อยเอาขี้มันออกได้นั่นน่ะ ขี้ก็ออก หัวก็ออก
เอาบัตร บักปอดก็ลงมาหากู ตะกี้ก็อยู่นำเมีย
เนี่ยตำมันแล้ว แล้วกินก้อยอะนะ
เอิ้นให้แตงอยู่นี่
นี่นั่นแล่นใส่ ที่ดอนนี้เนาะ ตั้งแต่เรายังจกสามไหม แม่นบ่ ดอนนี้เนาะ
แม่นยัง
แล่นไหม มาใส่กลับไหม แม่นบ่
ใส่บอกว่า
นอนหลับตา
พูดเรื่องหมดเลยเหรอ
จะไปฟังผู้ใหญ่เว้า
เรื่องหมดเลย
ตะกี้มันมีสาเนี่ย
บ่มีแหละเนาะ
เออ
บักน้องมาใส่เบ็ดเดี๋ยวเห็นอยู่พี่
โอ้ แซ่บเลยล่ะ
โอ้
กูว่าเอาหลายๆ
ใช่จากความ
ไปลงอีกไป
มองไงบัดมองไง
บ่แซ่บ มีแซ่บ แซ่บ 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 แซ่บ
แหกูอยู่ไส
เดี๋ยวนะอาจารย์
มันไวแล้ว ข่อยเก็บไว้ให้แล้ว
เก็บไว้ มึงก็บ่ลงมานำ
ลืมเนาะ ไปว่าจะ
มึงได้มาได้กินปลานิ่นก้อยเด้
เขาบอกเอามาอยู่บ่มา
โอ้ย ใส่ตา
กินเข้าไป
ปลามันหนัก
มันถือมาเนาะ
เออ เอาแหมาเด้อ
ปลานิ่นยังอยู่จัก 10 จัก 20 เด้
บ่แห เอามานำเด้อ
มันหลายได้ ของบ่กินมาเด้
เดี๋ยวมือมา มือมามุง เอามาเลย
เออ ได้การมันเอาลงหน้าปกเลย
มือมามุง เดี๋ยวขอจัดมาเลย เอามองบ่
แซ่บบ่เทิงอ่ะ
แหบ่
โอเค มันบ่เห็นดอก
อันนี้เนาะ
มันมืด
เดี๋ยวตุ่มบ่ เดี๋ยวขอจัดการเลย
แหของกูน่ะก็พอยังเด้อ
ขอมา
ตอนนั้นเนาะ เอามาเอาเนาะ